ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคณะผู้บริหารของทางเทศบาลเมืองมาบตาพุดนะคะ คณะผู้บริหารของกลุ่มปตท.จังหวัดระยองนะคะ พี่ๆประธานชุมชนนะคะ รวมถึงท่านสมาชิกสภาเทศบาลนะคะ
ฟุตบอลเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในหมู่เยาวชนและประชาชนทั่วไป โดยอาจกล่าวได้ว่าเป็นหนึ่งในกีฬายอดนิยมอันดับต้นๆของประเทศสำหรับชุมชนในเขตเทศบาลเมืองมาบตาพุดให้ความสนใจในกีฬาฟุตบอลเป็นอย่างมาก เห็นได้จากการรวมตัวของชุมชนที่ได้ร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตบอลณสวนสุขภาพหน้าวัดมาบตาพุดมาอย่างต่อเนื่อง
ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขัน ฟุตบอลประเพณีมาบตาพุดครั้งที่ 43 ประจำปี 2568 การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ เป็นผลสืบเนื่องจากความร่วมมืออันแน่นแฟ้นระหว่างกลุ่มปตท.เทศบาลเมืองมาบตาพุดและประธานชุมชนในพื้นที่ ซึ่งได้ร่วมกันจัดส่งเสริมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อวงการกีฬาฟุตบอล ตลอดจนแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีและความเข้มแข็งของชุมชน ที่ร่วมแรงร่วมใจในการแข่งขัน ฟุตบอลประเพณีมาบตาพุดดำเนินการต่อเนื่องมาจนถึงปีที่ 43
2 1 ค่ะ และนี่นะคะคือพิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลประเพณีมาบตาพุดค่ะ
ขอเสียงปรบมือครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ในการแข่งขันแมตช์พิเศษครับ พี่ชูศักดิ์วิริยพงศ์ครับคนดังของมาบตาพุดครับประธานแม่ครับสุรเชษฐ์ซื่อมากโอ้ยังผิวเหมือนเดิมครับลูกชายติดทีมชาติในรุ่นเยาวชนนะครับสุรเชษฐ์ซื่อมากครับพลคนนี้นะครับจังหวะนี้ได้บอลประธานแม็กยังไงปล่อยให้ดารายิงก็เรียบร้อยสิครับโอ้สทเปียครับสรพงษ์เกียรติมนตรีครับ ความหล่อก็ไม่แพ้ดารานะครับสำหรับสรพงษ์เกียรติมนตรีประธานแม็กไปแล้ววันนี้ถอดแว่นก็ไม่รู้ว่าสายตาจะยังใช้ได้หรือเปล่านะสุรศักดิ์ดาราช่องเจ็ด โยกเข้ามาจังหวะนี้ยังไม่เปิดยังไม่จ่าย พี่บีมาแล้วครับพี่บีมาแล้วขวัญใจสาวๆโยกเข้ามาโยกเข้ามาดวลกับสรพงษ์แม่ความหล่อใกล้เคียงเลยครับคู่นี้พี่บีปลายแท็กไหลมาที่พี่ลุยพี่ลุยชวนชื่นโยกมาพี่สมัยผ่องสุวรรณท่านประธานชุมชนบ้านบนยิงลูกนี้โอ้โห